เปิดตัวนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตามติดๆเลยนะครับ ที่เวียดนามเพิ่งเปิดตัวไปแล้วนะครับ เปิดตัวที่ไทยแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับ Lead นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับโมเดลปี 2026 นะครับที่เปิดราคาเนี่ย62,000 เองนะครับสำหรับตัว Combine Brake นะครับแล้วก็ตัว ABS นะครับจะสังเกตง่ายๆเลย ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะครับ นั่นคือตัวปั๊มเบรกหน้านะครับสำหรับตัว Combine Brake เนี่ยจะเป็น นี่ฮะลูกสูบเดี่ยว แบบนี้เลย นะครับ ก็จะเป็นระบบกระจายแรงเบรกเหมือนกันนะครับทั้งล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะครับ มาดูตัว ABS นะครับที่ แพงขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ให้เป็นล้อสีทองมานะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว ABS นะครับ ป้องกันการล้อล็อกนะครับ ปั๊มเบรกหน้าก็จะต่างกันนะครับ จะเห็นเป็นตัว 2 ลูกสูบเห็นไหม นี่เลย ตัวนี้ 2 ลูกสูบตัวจานก็จะมีในเรื่องของตัวดูเซนเซอร์นะครับสำหรับ ABS นะครับจะมีราคาแพงกว่านะครับ อยู่ที่ 67,000 บาทนะครับ ใครที่เป็นอยากได้แบบเล็กๆนะครับ อยากจะเป็นแบบ ขี่ง่ายๆ สบายๆคล่องตัวนะครับ ผมว่า Lead เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับ 62,000 CBS นะครับ แล้วก็ 67,000 นะครับสำหรับตัว ABS ลุยครับ
ใส่ราคาเริ่มต้นอ๋อพี่มาดูลืมดู